เรื่องของการปรุงแต่งทำให้ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะฮะมีคนถามมาในเรื่องว่าในขณะที่สติกำหนดอยู่ในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมีความคิดปรุงแต่งเข้ามาเมื่อเรารู้สึกตัวเราจะหยุดความคิดปรุงแต่งเสียเอาสติมากำหนดอยู่ที่งานต่อไป หรือจะพิจารณาความคิดที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ผู้ถามอยากให้ท่านอาจารย์อธิบายในกรณี กรณีที่ว่า ในในกรณีเช่นคำถามอันนี้ฮะซึ่งซึ่งก็ไม่ชัดเจนนักว่า
ถามว่าอย่างไร
ว่าจะเอาจะเอาช่วงบนหรือจะเอาช่วงล่าง ขอขอให้ผู้ถาม
นั่นแหละ
ช่วยชี้แจงหน่อย
เขียนคำถามมา ไม่เป็นรูปเป็นร่าง คำถามควรจะเรียบเรียงให้กระทัดรัดอ่านแล้วฟังถูก ผู้ที่คอยฟังก็จะฟังถูก นี่เห็นได้ชัดว่าผู้ถามนั้นมันยังไม่เข้าใจคำว่าปรุงแต่ง คำว่าปรุงแต่ง หรือคำว่าสังขารนั่น มันเป็นคำที่มีความหมายกว้าง ถ้ามีการคิดการนึกแล้วเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้นไม่ว่าความคิดนึกชนิดไหน ถ้ามันปรุงแต่งผิดด้วยอำนาจกิเลสอวิด้วยอำนาจอวิชชาเนี่ยปรุงแต่งชนิดนั้นมันก็เกิดความทุกข์ แล้วก็เปลี่ยนมา ให้เป็นการปรุงแต่งด้วยปัญญาหรือด้วยวิชา ถ้าจะทำงานให้ดี ก็มีการปรุงแต่ง ด้วยปัญญาหรือด้วยวิชา ในการคิดการนึกการคำนวณการพิจารณาการตัดสินใจ อะไรในการเป็นการปรุงแต่งโดยวิชา ด้วยปัญญา ถ้าเมื่อใด ความคิดปรุงแต่งด้วยอวิชชาด้วยกิเลสและตัณหามันเกิดขึ้นมา แทรกแซงเข้ามา ถ้ามีสติ รู้สึกตัวทันท่วงที มันก็ขจัดออกไปได้โดยง่ายเนี่ย กลัวแต่ว่าจะไม่มีสติรู้ว่านี่เป็นความคิดปรุงแต่งชนิดอวิชชา ท่านคน เหล่านั้นจะต้องฝึกฝน ความมีสติให้รวดรวดเร็วให้ว่องไวมากกว่า นี่ก็ฝึกฝนศึกษาในเรื่องของปัญญาให้รู้ว่าอย่างไรมันเป็นการปรุงแต่ง ของอวิชชาอย่างไรมันเป็นการปรุงแต่งของวิชชาซึ่งมันตรงกันข้าม ถ้าเป็นผู้ฉลาด ในเรื่องการปรุงแต่งทั้งสองฝ่ายนี้แล้ว ก็จะถือเอาไว้ได้ในฝ่ายการปรุงแต่งที่มีประโยชน์ คือเป็นวิชา จะเกิดความรู้ความเข้าใจเกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องและได้รับผลของการปฏิบัติ นั้นนั้น การที่ บางคนบางพวกหรือบางเวลาก็ใช้คำว่าปรุงแต่ง ให้มีความหมายแต่ในทางที่เป็นฝ่ายผิดฝ่าย อวิชชาฝ่ายมีความทุกข์อย่างเดียวนั้นก็มีเหมือนกัน คนที่ถือหลักอย่างนั้นเขาจะเขาก็จะเกลียดคำว่าปรุงแต่ง <laughs> อย่างยิ่ง คือเห็นเป็นฝ่ายผิดฝ่ายร้าย แต่ถ้าคนอีกคนหนึ่งก็เข้าใจคำว่าปรุงแต่งเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายเป็นกลาง เขาก็สามารถที่ใช้ความปรุงแต่งฝ่ายวิชาฝ่ายปัญญาให้เป็นประโยชน์ อยู่ได้ตลอดเวลา สามารถขจัดความปรุงแต่งฝ่ายกิเลสตัณหาให้ ให้หมดไป ไม่ให้เข้ามาแทรกแซงได้ เนี่ยหลักมันมีอยู่อย่างนี้ ผู้ถาม ที่ถามเมื่อตะกี้นี่เอาไปใคร่ครวญเอาเอง แล้วก็จะพบคำตอบ ตามที่ตัวอยากจะทราบได้ ไม่ยากเลย